สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเติ้ลในช่อง TechLifeNow นะครับ คลิปนี้เราจะมากันแบบ real ๆเลยนะ ก็คือผมก็ยังไม่แห้งนะครับ แล้วก็เอ่อแบบกล้องหน้าโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าผมอยากจะ test การใช้งานเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยนะครับ ก็ทั้งคลิปนี้จะเป็นเอ่อภาพจากมือถือหมดเลยนะ ถ้าใครดูแล้วสวยเนี่ยก็มือถือนะครับ ซึ่งเอ่อเจ้าตัวเคสที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยทุกคนเห็นไปที่ปกคลิปแล้วแหละ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนเลยว่าช่องผมไม่ได้เป็นแบบว่า test แบบ performance ว่าเอ้ย airflow แบบทำให้อุณหภูมิมันดีเมื่อเทียบกับตัวอื่นยังไงบ้างนะครับผมเมื่อเอ่อดูในส่วนของ ซี พี ยู การ์ดจออะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบพาชมรีวิวซะมากกว่านะ แล้วก็ร้อนหนึ่งจังหวะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อราคาก่อนเลยแล้วกันนะ ราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวสีเนี่ยจะมีสีขาว สีแดง สีฟ้า จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะแพงขึ้นอีก สองร้อย เนาะ แต่ว่าสีดำเนี่ยจะเป็นเอ่อถูกกว่า สองร้อย นะครับ ก็คือ ห้าพันเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Montech King 95 Pro ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่เลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ผมจะลองเป็นแบบเปิดไฟให้ดูก่อนนะ แบบว่าเปิดไฟแล้วก็พัดลมหมุนอะไรต่างๆให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ต่อกับตัว controller ทางด้านหลังเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหลังจากนี้อีกทีนึง ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับ เจ้าตัวเคส montech king 95 Pro ตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับ ผมเริ่มแรกเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อแถบไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อในส่วนของพัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล สองตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็น rgb ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล สามตัวเรียงต่อกันนะครับ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล อีกหนึ่งตัวเป็นดูดออกนะครับ นี่ก็คือโดยรวมสำหรับสีฟ้านะ ก็งาน finish เนี่ยผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ เนียนเลยนะ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกัน นะ ความโค้งตรงจุดตัดอะไรเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะแยก part กันนะ สองตัวนี้จะแยกกันนะ ก็สามารถถอดแยกกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Front ไอ โอ เป็น ยู เอส บี สาม ทั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็น เอ สอง แล้วก็ ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีช่องต่อไมค์หูฟัง แล้วก็เป็น แอล อี ดี switch ตรงนี้นะครับ อ่ะ กดให้ดูนิดหน่อยละกัน อ่า นี่เป็นประมาณนี้ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ซึ่งไฟเนี่ยเขาก็มีหลากหลายแบบนะ อ่ะ ผมให้ดูไฟก่อนแล้วกัน นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ ถือว่าหลากหลายเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบเป็นแบบไหนนะ แต่ก็โดยส่วนตัวผมตั้งไว้เป็นแบบ rgb แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็คือโดยรวมๆนะ แล้วก็ถ้าพูดถึงฟิลเตอร์ที่จะเป็นจุดที่จะถอดได้ง่ายแล้วก็ถอดแยกได้สุดเนี่ยคือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ฟิลเตอร์แบบขนาดใหญ่เลย อันนี้ถอดล้างได้นะครับ ก็กรองฝุ่นที่พัดลมข้างล่างดูดเข้าไป แล้วก็ฝุ่นพวกตามแบบ power supply อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกรองด้วยตรงนี้ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปง่ายๆแบบนี้ได้เลย ทุก part ถอดง่ายหมด เดี๋ยวเราไปพาถอดกันดูว่าตัว Montech King 95 Pro เนี่ยใช้งานถอดแล้วก็ประกอบมีฮาร์ดแวร์มีสามารถใส่อะไรได้บ้าง ก็ไปดูกันเลยครับสำหรับชิ้นแรกกับคู่มือนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกด้านในทั้งหมดเลยว่ามีในส่วนของสเปคเป็นยังไงบ้าง ติดตั้งอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถมาอ่านดูตรงนี้ได้เลยนะ ถัดมาก็จะเป็นกล่องเก็บในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ด้านในนี้เนี่ยเขาก็จะเขียน mark บอกไว้แล้วนะว่าเป็นทายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ติดตั้งในส่วนของ เอส เอส ดี นะครับผมหรือว่าตัว Hard Disk Screw ต่างๆเนี่ยอยู่ในกล่องนี้หมดแล้ว เขาก็จะสรรปันส่วนไว้ให้เราแล้วนะครับ ก็สามารถหยิบใช้ได้ง่าย ซึ่งอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับกับ panel การติดตั้งในส่วนของ Hard Disk ทางด้านหน้านะครับผมที่จะไปแทนตัวพัดลมนะอ่ะผมให้ดูแบบคร่าวๆตรงนี้แล้วกันนะ จากตอนแรกเนี่ยตรงนี้จะเป็นพัดลมใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาพัดลมสามตัวเนี้ยออกไปเนาะแล้วก็ติดตั้งแผงนี้เข้าไปแทนนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเนี่ยเราสามารถนำส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่เป็นจานหมุนอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่า เอส เอส ดี ก็ได้นะครับที่เป็น สองจุดห้า เนาะก็ติดตั้ง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะไปแทนพัดลมตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับว่าที่เราติดตั้งเนาะและสุดท้ายนะครับกับ panel ทางด้านหน้านะ ตรงนี้ก็คือจะมาแทนในส่วนของกระจกเลยนะครับ เพราะว่าตรงกระจกเนี่ยบางคนอาจจะเบื่อแล้วนะครับ หรือว่าอยากจะได้ในส่วนของ Airflow ซึ่งน่าจะเบื่อกันยากนะ ถ้าซื้อเคสสายนี้เนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็น panel ที่เขาแถมไว้ให้เป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าเราเบื่อในส่วนของกระจกหรือว่าดันทำกระจกแตกขึ้นมาสมมุตินะครับ ก็เอา panel นี้เนี่ยไปเปลี่ยนใช้แทนได้นั่นเองนะฮะ ลองปิดไฟแล้วมาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะสำหรับภายในนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูภายในตรงนี้กันเนี่ย เรามาดูฝาด้านหลังนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านบนกันก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝาที่อยู่ด้านหลังหรือว่าด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีความเป็นซี่ๆตะแกรงนะ ซึ่งเขาทำมาให้เหมือนเหมือนแบบเป็นรูปลมพัดประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะใช่ <laughs> แล้วก็มีตะแกรงตรงนี้นะ ก็เอาไว้ดักฝุ่นต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถถอดฝาเนี่ยไปล้างได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนในส่วนของฝาบนนะครับ ที่จะแปะไว้อยู่ที่ด้านบนนะตรงนี้นะครับ เป็นฝาด้านบนนะ ที่ว่าเอาไว้ปิดในส่วนของแผงที่ตรงติดชุดน้ำตรงนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นตะแกรงเหมือนกัน เราก็สามารถถอดไปซักได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ ซึ่งเวลาเราติดก็ติด ด้านบนตรงนี้นะครับที่ถอดออกมาเมื่อกี้เนาะก็ติดเข้าไปตรงนี้เลย ดึงง่ายมากๆนะครับ ถอดใส่เนี่ยง่ายสุดๆ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาไปล้างทำความสะอาดเนี่ยผมรับรองว่าชิวๆแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันภายในกันบ้างนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของที่ติดในส่วนของเมนบอร์ดเนาะหรือว่าการติดตั้งเมนบอร์ดเนี่ยก็จะรองรับขนาดใหญ่สุดเนี่ยอยู่ที่ขนาด เอ ที เอ็กซ์ นะครับผม เอ ที เอ็กซ์ ไม่ได้นะ เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็เล็กกว่าเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีที่ร้อยสายไปด้านหลังนะครับสำหรับพวกสายอของการจ่ายไฟเมนบอร์ดหรือว่าสายพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะร้อยไปตรงนี้ได้นะครับ อย่างตรงนี้เขาก็ร้อยสายพัดลมที่ด้านหลังไปนะครับ ซึ่งไอตัวพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแถมมาให้เลยนะครับ เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับผม ซึ่งมิลในที่นี้เนี่ยเราจะพูดกันเป็นมิลลิเมตรนะ ไม่ใช่มิลลิลิตรแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่องที่เป็นด้านหลังของตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีการที่เขาจะสามารถติดตั้งในส่วนของ การ์ดจอ การ์ด Wi-Fi การ์ดอะไรเงี้ย ก็สามารถมาติดตั้งตรงนี้กันได้นะครับ ก็เป็นแบบถอดน็อตเนาะ เวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถใส่กลับเข้าไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของพัดลมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตรงนี้เขาก็แถมมาให้เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะสำหรับใครที่ต้องการจะติดตั้งในส่วนของ เอส เอส ดี เพิ่มหรือว่า Hard Disk เพิ่มเนี่ย ตรงนี้สามารถถอดออก สาม ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี เป็นแบบพวกที่เป็นสไตล์แบบ สองจุดห้า หรือว่า Hard Disk แบบตัวเต็มๆเนี่ยได้ทั้งหมดอย่างละ สาม ตัวนะครับ ก็เราจะใส่ เอส เอส ดี หมดเลยหรือว่า Hard Disk หมดเลยตรงนี้ก็ได้ สาม ตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการใส่เพิ่มเนี่ย ตรงนี้ก็ติดตั้งเป็นพัดลมทั้งหมด สาม ตัวมาให้ ก็เรียกว่าให้แบบคุ้มๆเลยนะในส่วนของพัดลมตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องที่เราสามารถลอดสายพวกไฟ rgb พวกอะไรของพัดลมตรงนี้ลอดผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพัดลมที่ดูดอากาศเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะติดตั้งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลสองตัวมาให้แล้วนะครับ ซึ่งก็มีไฟ rgb ทั้งคู่นะ จะเป็นการดูดลมเข้ามาจากข้างนอกเข้ามาข้างในตัวเครื่องนะครับ เราสามารถถอดออกไปติดตั้งเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะ ผมมองว่าเออค่อนข้างที่จะง่ายเลยสำหรับใครที่ต้องการจะไปใช้ในส่วนของพัดลมขนาดอื่นๆ หรือว่าเรามีพัดลมที่เราอยากจะใช้เพิ่มเติมเนี่ยก็ถอดใส่ตรงนี้ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลมาแล้ว ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะโฟลว์ลมได้ดีอยู่แล้วนะ ทีนี้มาดูที่ด้านบนกันบ้างนะ ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ติดตั้งในส่วนของชุดน้ำนะครับ หลักๆคนก็จะติดตั้งชุดน้ำกัน หรือว่าจะติดตั้งพัดลมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพัดลมเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลทั้งหมด สอง ตัว แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ส่วนชุดน้ำเนี่ยรองรับที่ สามหกศูนย์ นะ ก็คือเอ่อเป็น สิบสอง มิล สาม ตัวว่าง่ายๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็น่าจะรองรับชุดน้ำสามตอนในตลาดได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะติดตั้งชุดน้ำกับการใช้ ไอ เจ็ด ไอ เก้า อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้นะครับ หรือว่า ตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า อะไรเงี้ยก็สามารถติดตั้งตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดน้ำนะ ตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นสามารถถอดออกมาได้ แล้วเราก็เอาไปติดตั้งพัดลมข้างนอกแล้วค่อยจับเข้ามาใส่ได้นะครับ ตรงนี้ก็สะดวกอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะพูดนิดนึงคือไอ้ตรงเนี้ยที่เขียนว่า Montech แบบนี้เนี่ย ผมว่าเขาเอาโลโก้เนี้ยติดตรงนี้ดีกว่านะ ทั้งหมดทุกจุดเลยอะคือผมมองว่าพอเขียน Montech มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าใส่เป็นโลโก้แบบตรงเนี้ย อันเนี้ยไปเลยดีกว่าง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะในส่วนของ ด้านหน้านะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังไปด้วยเลยแล้วกันตรงนี้ก็คือตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเอ่อช่องที่พัดลม ไหลลมออกมาจากในตัวเครื่องนะครับในการระบายความร้อนแล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นช่องที่เราให้ดูไปแล้วนะครับก็เอาไว้ติดตั้งพวกการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้รองรับในส่วนของการติดตั้งการ์ดจอแบบแนวตั้งนะจากที่ผมดูมานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของช่อง power supply ตรงนี้นะก็จะเป็นการติดตั้งเป็นแบบวางตั้งนะไม่ได้วางนอนนะครับตรงนี้แล้วก็จะเป็นช่องตรงนี้ที่เป็นที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ซึ่งเราสามารถถอดออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูที่ด้านหลังตรงนี้กันบ้างนะครับที่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็จะมีฝาอันนั้นที่ปิดอยู่นะครับซึ่งผมถอดออกไปแล้วนะเวลาเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูว่าไอ้แผงข้างในอะไรเป็นยังไงนะครับตรงนี้จะสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ได้อีกทั้งหมดนะครับผมที่เราดูด้วยตาเปล่าตรงนี้นะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็จะมีที่เป็นที่ติดตั้งของฮาร์ดดิสก์ก็สามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ได้เช่นกันอีกสองตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดตรงนี้ห้านะครับแล้วก็จะเป็นข้างหน้าอีกสามก็จะเป็นหก เจ็ด แปดก็คือถ้าเราต้องการจะใช้ เอส เอส ดี ที่ไม่ใช่เป็นแบบ เอ็น วี เอ็ม อี อะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทั้งหมดแปดตัวส่วนถ้าเป็นในส่วนของเอ่อฮาร์ดดิสก์ที่เป็นเป็นแบบลูกใหญ่ๆนะครับเป็นจานหมุนเนาะก็จะติดตั้งตรงนี้ได้หนึ่ง สองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้านหน้าที่แทนพัดลมเนี่ยอีกสามก็จะเป็นห้านะครับสำหรับใครที่ต้องการจะติดตั้งในส่วนของฮาร์ดดิสก์เนี่ยห้านะซึ่งก็ถือว่าก็เยอะอยู่ดีนะครับผมในส่วนของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ก็แล้วแต่ใครจะไม่ใช่จัดการเลยนะครับในส่วนของการถอดตรงนี้เนี่ยก็เราจะต้องไขน็อตตรงนี้หนึ่งจุดก่อนนะแล้วก็ไขน็อตตรงด้านล่างเนี้ยอีกหนึ่งจุดนะครับพอเราไขออกมาเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นแผงแผงเปิดแบบนี้เลยอ่า เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเขาจะเปิดไว้สำหรับการที่ให้ลมเข้านะครับ พัดลมเนี่ยเราสามารถดูได้ง่ายๆเลยตรงนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบมิลนะเขาจะเขียนไว้แล้วว่า reverse นะครับ reverse ตรงนี้เนี่ยความหมายก็คือจะดูดลมเข้าจากทางนี้เข้าไปในตัวเครื่องนะครับเพื่อดึงอากาศเย็นเนี่ยเข้าไปในตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะส่งอากาศร้อนออกตรงนี้นะครับผมซึ่งเขาจะเขียนกำกับไว้เลยสำหรับในส่วนของหนึ่งร้อยสี่สิบมิลที่แถมมาแล้วก็เป็นพัดลมดูดเข้าเนาะตรงนี้เขาจะจัดการไว้แล้วนะครับทีนี้มีอะไรอีกที่เราจะได้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายที่เป็นอ่าส่วนของอันนี้จะเป็นอ่าโอเคอันนี้จะเป็น front ไอ โอ นะครับก็จะมีพวก front panel อะไรตรงนี้ เอช ดี Audio เอาไว้เสียบเข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น ยู เอส บี สาม ตรงนี้ก็สามารถเอาไปติดตั้งที่เมนบอร์ดเพื่อใช้งานในส่วนของแผงด้านหน้าของตัวเครื่องด้านหน้าเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ต่อกับ จัดการในส่วนของตัว controller นะครับในการที่จะควบคุมในส่วนของไฟถ้าเราไม่มีเมนบอร์ดที่มีไฟนะครับหรือว่าการจัดการรอบพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าตัว controller ก็ต้องจ่ายไฟเนาะรับไฟเข้าไปไม่ใช่จ่ายไฟ รับไฟเข้าไปจัดการเรื่องต่างๆในส่วนของ controller นะครับเขาก็จะมีการผูกสายแบบนี้มาให้แล้วนะครับในส่วนของ controller ก็จะเห็นว่าเสียบพัดลมเนี่ยจากที่ผมนับนะประมาณสิบนะครับผมแล้วก็ rgb เนี่ยประมาณสิบเช่นเดียวกันก็คือเป็นสิบ สิบเนาะคู่กับพัดลมที่มีไฟ rgb นั่นเองถ้าคุณไม่มีไฟ rgb ก็ไม่ต้องเสียบในส่วนของ พวก rgb นะครับผมก็เสียบเฉพาะ พัดลมแบบเนี้ยก็พอนะครับตัวนี้ก็ได้ทั้งหมดสิบตัวเลยก็รองรับเรียกว่าทั้งเครื่องนะครับถ้าคุณต้องการจะติดตั้งพวกชุดนงชุดน้ำเนี่ยก็คือควบคุมตรงนี้ได้หมดเลยนะครับทางด้านบนอีกสามตัวอะไรเงี้ยบวกๆกันมันก็สิบพอดีแหละเนาะอืม <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับผมในการที่เราจะติดตั้งหรือว่า เราจะติดตั้งพัดลมอื่นๆตรงนี้ก็เอามาต่อส่วนตรงนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับเพราะว่าเขาทำไว้ให้เราแล้วก็เสียบ SATA อะไรกันไปแล้วก็สายพวก front ไอ โอ เนี่ยเขาจะแนบตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้อ่าแล้วก็ในส่วนของการติดตั้ง power supply เนี่ยก็สามารถติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใส่เข้าไปเนาะแล้วก็ขันน็อตแล้วก็เสียบสายอะไรกันไปว่าไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของทางด้านหลังของ Montech King 95 Pro นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงอุปกรณ์ที่ให้ดูภายในกล่องไปก่อนตอนแรกว่ามันใช้ตรงส่วนไหนบ้างนะครับท้ายคลิปนี้นะครับเราจะมาติดตั้งตัว Panel ที่ใช้ในการเน้น Airflow ของเขานะครับเขาแถมมาในกล่องที่เราให้ดูไปตอนแรกเนาะใครที่ติดตั้งตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นกระจกก็ได้แต่ผมเชื่อว่าคนใช้เคสตัวนี้น่าจะติดตั้งเป็นส่วนของกระจกซะมากกว่านะครับยกเว้นกระจกส่วนนี้แตกก็อาจจะเอามาใช้นะครับวิธีการติดตั้งง่ายๆเลยมันก็จะมาสวมเข้ากับตรงนี้นะครับผมซึ่งเขาก็จะมีหมุดแบบนี้แล้วก็จะมีสลักไว้ให้เราแล้วนะครับหมุดก็ใส่ตรงนี้นะครับสลักใส่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องให้ดูนะเราจะ deep dive ไปพร้อมกันนะครับอาจจะเห็นเท้าผมนิดนึงนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ เราจะเห็นเท้านิดนึงนะครับก็เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับนี่มันจะมีสลักใช่ไหมอ่าเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บพอแน่นปุ๊บใช่ไหมเราก็ค่อยๆดันตรงด้านบนเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นจากในมุมกล้องนะครับเราก็ดันที่ด้านบนเข้าไป แล้วเราก็มากดตรงนี้นะแต่เดี๋ยวผมจะวางกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้สองมือกดดีกว่าเนาะ โอเค ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็กดเข้าไปเลย โอเคอ่ะใช้วิธีการทุบเข้าไปเลยแล้วกันเนี่ยอ่ะพอเราติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเรียบเนียนเป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเข้าไปในล็อกของมันนะครับทั้งสองจุดเลยนะอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะเวลาที่เราติดตั้งกระจกอีกส่วนหนึ่งมีไฟอะไรแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันเนาะผมเรียกว่าอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันเพราะว่า มันก็เหมือนจะเป็นคนละสไตล์กันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนใช้เคสตัวเนี้ยเขาก็ดูแลกระจกอย่างดีเนาะ แล้วเขาก็คงใช้กระจกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้คนอาจจะงงนิดนึงว่าอ้าวแล้วไอ้พัดลมเนี่ยมันจะมาดูดลมจากข้างหน้ายังไงนะครับ มันจะสามารถ ถอดน็อตตรงนี้ได้เห็นไหมอ่าพอเราถอดน็อตปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนเหมือนเป็นบานพับอยู่ตรงนี้ เราสามารถดึงเนี่ยมาฟึบแล้วเราก็มายึดน็อตข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยลมมันจะดูด จากด้านหน้าเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องเอ่อย้ายพัดลมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบหรือว่าคุณจะเปลี่ยนพัดลมเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตามสไตล์ของคุณเลย นี่คือ montech king 95 Pro นะครับผม คลิปนี้ผมเตอร์และ TechLifeNow ก็ลากันไปก่อนกับการใส่ panel ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ